สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ แอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขปังๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นชุดรวมเจ็ดอาจารย์ดังนะคะที่ให้เข้าผลงานดีนะคะแอดมินก็เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะก่อนไปรับชมรับฟังทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะคุณผู้ชมเราก็ไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่อันดับหนึ่งนะคะแอดมินแม่น้ำหนึ่งนะคะซึ่งก็ได้ปล่อยมาให้แล้วนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือตัวเลข หนึ่งหกเจ็ด นะคะ ต่อด้วยสองตัว หกเจ็ด เจ็ดหก หนึ่งหก แล้วก็ หกหนึ่ง นะคะก็จดเอาไว้ดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมแนวทางแอดแม่น้ำหนึ่งนะคะ ไปดูต่อกันที่แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะซึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาคมก็ให้เข้าเลขซ้ายเลขท้ายสองตัวบนตรงๆนะคะนั่นก็คือ เจ็ดหนึ่ง นะคะคุณผู้ชมแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะให้เข้านะคะหนึ่งตุลานะคะ เราก็ไปต่อกันที่สิบหกตุลากันต่อเลยค่ะซึ่งอาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็ให้ฟันฟันล่างที่หลักสองนะคะส่วนตัวเลขก็ได้แก่สองหนึ่ง สองสี่ สองสาม แล้วก็สองห้านะคะ ต่อด้วยตัวกัน ตัวกันเบิ้ลนะคะนั่นก็คือสองสองนะคะคุณผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะคะฟันล่างหลักสองนะคะ เราก็ไปดูต่อกันเลยค่ะไปต่อกันที่แอดใบฟ้ากันบ้างนะคะซึ่งก็อยู่ในกลุ่มของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เช่นกันนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางรัฐบาลไทย สิบหก ตุลาชุดสามตัวก็ได้แก่ตัวเลข หกหนึ่งห้า เก้าห้าสอง แล้วก็หนึ่งสามแปดนะคะ ต่อด้วยชุดสองตัว หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าสอง ห้าหก และก็ห้าแปดนะคะแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เช่นกันนะคะก็จดเอาไว้ดูกันเลยนะคะห้ามพลาดนะคะแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ เราก็ไปอีกหนึ่งแนวทางนะคะซึ่งก็ให้เข้าหลายงวดติดเช่นกันนะคะนั่นก็คือแนวทางของคนไทยบ้านนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าทั้งบนและทั้งล่างนะคะ สามแปดแปดสามล่างหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบนนะคะคุณผู้ชมแนวทางคนไทยบ้านนะคะ เราก็ไปต่องวดต่อไปกันเลยค่ะงวดสิบหกตุลาคมนะคะคนไทยบ้านก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสามตัวหางเดียวนะคะนั่นก็คือ สี่เจ็ดสามนะคะต่อด้วยชุดสองตัวเจ็ดสาม เจ็ดหกสี่ สี่สาม ห้าเจ็ด แล้วก็ หกสี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามนะคะแนวทางคนไทยบ้านนะคะตามติดติดตามกันเลยนะคะให้เข้าหลายงวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ห้ามพลาดนะคะ จดเอาไว้ดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมเอาไว้เป็นตัวเลือกตัวเทียบนะคะ ชุดต่อไปนะคะก็เป็นแนวทางของอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะซึ่งก็ได้ปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยเลขท้ายสองตัวนะคะซึ่งก็มีทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันนะคะแนวทางเลขท้ายสองตัวชุดที่หนึ่งก็ได้ให้ สามห้า สี่แปด แล้วก็ห้าหกระวังกระดกเป็นห้าเก้านะคะคุณผู้ชมซึ่งชุดนี้อาจารย์เคก็เน้นให้ทั้งสามตัวเลยนะคะ นั่นก็คือสามห้า สี่แปด ห้าเก้าระวังกระดกเป็นห้าหกนะคะ ไปดูต่อกันที่ชุดที่สองนะคะซึ่งอาจารย์เคก็ได้ให้หกศูนย์ระวังกระดกเป็นเก้าศูนย์นะคะต่อด้วยศูนย์สี่แล้วก็สามเจ็ดนะคะตัวที่อาจารย์เน้นให้นั่นก็คือศูนย์สี่แล้วก็สามเจ็ดนะคะคุณผู้ชม ไปต่อกันที่ชุดที่สามกันต่อเลยนะคะอาจารย์ชัดอาจารย์เคก็ได้ให้ เจ็ดห้า สามสี่แล้วก็สี่เก้าระวังกระดกเป็นสี่หกนะคะตัวที่อาจารย์เน้นให้ก็คือสี่เก้าระวังกระดกเป็นสี่หกนะคะคุณผู้ชมให้ตัวเดียวนะคะสำหรับชุดที่สามนะคะ ไปดูต่อกันที่ชุดที่สี่นะคะแนวทางเลขท้ายสองตัวซึ่งก็ได้ให้หกสามระวังกระดกเป็นเก้าสามนะคะต่อด้วยหกเจ็ดระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งแปดนะคะส่วนตัวเน้นอาจารย์เคก็เน้นให้หกสามระวังกระดกเป็นเก้าสามนะคะแล้วก็หกเจ็ดระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดนะคะตัวที่อาจารย์เน้นนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแนวทางเลขท้ายสองตัว lottery สี่ชุดด้วยกันนะคะก็ชอบหลักไหนก็ไปซื้อหลักนั้นกันนะคะผู้ชมอาจารย์เน้นให้แล้วนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางสามตัวสุดปังกันบ้างนะคะซึ่งอาจารย์เคก็ได้ปล่อยมาให้แล้วนะคะแนวทางสามตัวสุดปังซึ่งชุดนี้ก็เป็นเลขหามนะคะซึ่งก็ได้ให้สี่ศูนย์สี่แล้วก็สามเก้าหกนะคะต่อด้วยหก สามหก ระวังกระดกเป็นเก้าสามเก้า เก้าห้าหก ระวังกระดกเป็นหกห้าหกนะคะก็ชุดนี้เป็นเลขหามทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมชอบก็แคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ต่อด้วยตัวเน้นนะคะอาจารย์เคก็ได้เน้นตัวที่ชอบให้นะคะนั่นก็คือสี่ศูนย์สี่แล้วก็เก้าห้าเก้านะคะคุณผู้ชมตัวเน้นนะคะชุดสามตัวสุดปังนะคะคุณผู้ชมชอบก็จดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ไปต่อกันที่เลขเบิ้ลกันบ้างนะคะซึ่งอาจารย์ชัดอาจารย์เคก็ได้ให้หกหกระวังกระดกเป็นเก้าเก้าแล้วก็อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือห้าห้านะคะเลขเบิ้ลประจำงวดวันที่สิบหกตุลานะคะคุณผู้ชม ไปดูต่อกันที่แนวทางสามตัวเด่นท้าย lottery นะคะซึ่งอาจารย์เคก็ได้ให้สามตัวแดงๆนะคะนั่นก็คือสามห้าแปดนะคะคุณผู้ชมชอบก็ไปหาซื้อ lottery กันได้เลยนะคะแนวทางเลขท้ายสามตัวเด่นนะคะตัวที่หนึ่งนะคะสามห้าแปดนะคะ ไปดูต่อกันที่แนวทางของอาจารย์น็อตตี้กันบ้างนะคะซึ่งก็ได้ปล่อยมาให้แล้วนะคะชุดแรกนะคะแนวทางเลขท้ายสามตัวนะคะเลขที่อาจารย์ชอบนั่นก็คือสองเก้าแปด สองเก้าสี่ แล้วก็สองเก้าศูนย์นะคะ ต่อด้วยสองตัวเม็ดเดียวนั่นก็คือสองเก้านะคะคุณผู้ชมต่อด้วยสองแปดแล้วก็แปดเก้านะคะตัวที่อาจารย์ชอบที่สุดนั่นก็คือสองเก้านะคะเน้นให้สองเก้าเก้าสองนะคะคุณผู้ชมก็ไปหาจับจอง lottery กันเอาไว้ได้เลยนะคะกันตกรถนะคะคุณผู้ชม ไปดูต่อกันที่แนวทางเจ๊ฟองเบียร์กันบ้างนะคะซึ่งก็ได้ปล่อยมาให้แล้วนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสิบหกตุลานะคะนั่นก็คือหนึ่งห้าแปดนะคะก็รีบไปจับจองหา lottery กันเอาไว้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะก่อนที่จะดังก่อนที่จะหมดนะคะรีบหากันเลยนะคะคุณผู้ชมหนึ่งห้าแปดนะคะ ไปต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ดุยพรันนะคะซึ่งงวดหนึ่งตุลาคมก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวล่างเช่นกันนะคะนั่นก็คือแปดสามสามแปดนั่นเองนะคะเราก็ไปต่อสิบหกตุลากันต่อเลยค่ะซึ่งอาจารย์ดุยพรันก็ปล่อยมาแล้วนะคะนั่นก็คือสามเจ็ด สี่เจ็ด สามเก้า สี่เก้าต่อด้วยตัวกันสามหนึ่งนะคะคุณผู้ชมชอบก็จดเอาไว้ดูนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ็ดอาจารย์ดังนะคะที่แอดมินได้ติดตามตามติดเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะเพื่อเอาไว้ดูเอาไว้เปรียบเทียบนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ท้ายนี้การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านพิจารณากันให้ดีๆนะคะ แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านร่ำรวยโชคดีมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า